I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ป้านุชก็จะมาทำเมนูอาหารนะคะ ตามมาชมนะจ๊ะทุกคน อ่า วันนี้ก็จะมาทำเมนูผัดกะเพราหมูนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือส่วนผสมนะคะ เป็นพริกสดนะคะทุกคน พริกสด เอ่อ พริกสด พริกเม็ดใหญ่ เม็ดยาวๆเนาะ เผ็ดนิดหน่อยนะ นี่ก็เป็นจะเป็นหัวระพานะคะทุกคน หัวระพาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมูบดนะคะทุกคนจ๋า หมูบดประเทศนอกเนาะ ของสวีเดนก็จะประมาณนี้นะ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะทุกคน ไม่เหมือนที่เมืองไทยนะ นี่จะเป็น เอ่อ เหมือนกับเป็นรสดีอะทุกคน อ่า ผงผัดกะเพราเนาะทุกคนค่ะ ผงผัดกะเพรานะ จะใส่ไม่มากนะทุกคน จะใส่หน่อยเดียวเนาะ เอ่อ พออร่อยนะ ก็เป็นพริกแกงทุกคน พริกแกง พริกแกงเผ็ดนะ แล้วก็จะใส่ เอ่อ อะไรแบมบู เอ่อ หน่อไม้อัดนะคะทุกคน ใส่หน่อไม้อัดเนาะ อันนี้คือส่วนผสมที่จะอร่อยนะคะทุกคน อร่อยนัวๆเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน เอ่อ ทุกอย่างที่อร่อยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> ไม่ใช่ป้านุชเนาะ <laughs> ก็จะมีผงรสก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน เอ่อ ผงซุปก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะมีชูรส น้ำตาลทรายนิดหน่อย อันนี้เป็นน้ำมันเนาะ มันหอย น้ำมันพืช มิกกี้ มิกกี้นะคะทุกคน น้ำปลานะ ตามมาชมนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะทำเลยนะคะ เพื่อจะไม่ให้ได้เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเร่งไฟเลยนะคะทุกคนจ๋า เร่งเบอร์สิบสองเลยนะ ให้เขาร้อนเนาะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวป้านุชก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปสักสองช้อนโต๊ะนะคะทุกคน เออ เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาพริกเข้าไปผัดเลยนะทุกคนจ๋า ตามมาชมจ้าพริกเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวป้านุชก็จะผัด
เอ่อ ผัดพริกแกงนะ ให้หอมๆนะทุกคนค่ะ อ่า ผัดพริกแกงก่อนเนาะ ใส่พริกแกงไปสองช้อนชานะคะทุกคน เดี๋ยวแฟนจะทานไม่ได้เนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเทหมูลงไปนะทุกคน เทหมูลงไปเลยทุกคนค่ะ นี่นะคะทุกคน เอ่อ ก็ ก็หมูบดเนาะ เขาก็จะประมาณนี้นะคะป้านุช หมูบดก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน หมูบดเพศนอกเนาะทุกคนจ๋าก็จะ ก็จะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ จะไม่ได้แพ็คเหมือนกันนะ อืม เขาก็จะเป็นเส้นๆไง เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยอะทุกคน อ่า เดี๋ยวป้านุชก็จะเร่งไฟนะคะทุกคนจ๋า เร่งไฟไปเลยเนาะ เร่งไฟเข้าเบอร์สิบสองเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้ป้านุชลดไฟลง อ่า ก็จะให้เขา ร้อนเนาะทุกคนจ๋า แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวป้านุชก็จะ พอหมูเสร็จ เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาพริก ใส่แล้วผสมเครื่องนะคะทุกคน แล้วก็จะใส่หน่อไม้ไปด้วยนะทุกคนจ๋า อันนี้คือหน่อไม้เนาะ เออ ตามมาชมต่อนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็เริ่ม เริ่มเดือดแล้วทุกคน เออ เริ่มเดือดแล้วเนาะ นี่ ตอนไม่ร้อนป้านุชก็ไม่คนนะคะ ให้เขาร้อน พอที่ก่อนเนาะ กลัวจะเหม็นคาวนะ ไม่รู้นะ ให้มันร้อนแหละทุกคน ตอนนี้ป้านุชก็ใส่ หน่อไม้แล้วนะคะทุกคน ใส่หน่อไม้อัดลงไปเนาะ คนขา ใส่หน่อไม้อัดลงไป ให้สุกเขาเข้านัวๆกันเนาะทุกคน ก็คนโคเรงโคเรงเลยนะคะ เดี๋ยวพอให้เขาสุกสักพักนึงนะคะทุกคน เออ ให้เขาเข้ากันก่อนเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะ ผสมอ่า ชูรสรสดี ไม่ใช่รสดีสิ ซุป ซุปก๋วยเตี๋ยวเนาะ ใส่ลงไปนะทุกคน แล้วก็จะตามด้วยพริกนะทีหลัง กับโหระพาเนาะ ตามทีหลังนะ ผัดกะเพรานะคะ แต่ไม่มีกะเพรานะคะทุกคน ป้านุชทำโหระพาเนาะ ป้านุชก็จะใส่ใบโหระพานะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชผสมเครื่องก่อนนะคะ ก็จะให้ความก็จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน
ตอนนี้นัวนัวอร่อย
ป้านุชเอา หน่อไม้ใส่ไป แล้วก็เอาพริกสดที่หั่นใส่เนาะทุกคนจ๋า พริกเม็ดยาวๆนะทุกคน หน้าตาออกมาน่าทานไหมคะทุกคน อร่อยอร่อยจ้า ยั่วๆเลยเนี่ยทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะพามาทานอาหารนะคะทุกคนจ๋าตามมาจ้า
เสร็จแล้วจ้าทุกคน
มาทานกับ ทานอาหารกับป้านุชนะคะทุกคนจ๋า มาจ้ามาจ้า เสร็จแล้วนี่นะคะยั่วๆเลยนะคะทุกคนโอ้ว้าวว้าวว้าวผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูใส่หน่อไม้ หน่อไม้อัดนะคะทุกคนเออหน่อไม้กระป๋องเนาะแล้วก็มีพริกสดด้วยนะคะนี่ ยั่วๆคือเก่าเนาะทุกคนเออยั่วๆมากนี่ก็คือข้าวนะทุกคน โน่นสลัดทุกคนจ๋าสลัดเนาะ มีสลัดด้วยโน่นเยอะแยะเลยมีสลัดด้วยนะ เอออันนี้ก็แกงเหลือจากป้านุชอุ่นเมื่อวานนะคะทุกคนเออ แกงสะเดาเนาะแกงสะเดาฝรั่งใส่หมูไง ป้านุชอุ่นแล้วทุกคนเออก็เหลือจากเมื่อวานนะป้าป้านุชก็จะทานเองเนาะแฟนเขาไม่ทานด้วยหรอกอืม เออมาทานข้าวกับป้านุชนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชจะจบคลิปสั้นๆนะคะ เออยังไงป้านุชก็ ฝากกดติดตามกดสับตะไคร้ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
I dare you to fix me.